ศรัทธาสาธุชน พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ในสภาพปัจจุบันประเทศไทยของพวกเรา กำลังประสบปัญหาวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งจากการติดตามข่าวสารทางสื่อต่างๆ จะเห็นได้ว่า ปัจจุบันนี้กำลังแพร่ระบาดอย่างรุนแรง ดังนั้นพี่น้องประชาชนชาวไทยของพวกเรา ขอให้พวกเราได้ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาท นั่นก็คือมีสติ คำว่ามีสติในที่นี้ก็หมายถึงเป็นบุคคลผู้สามารถเข้าใจในสภาพเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย นั่นเขาเรียกว่าคนมีสติ ซึ่งเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมือง เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่การแพทย์เขาได้มีวิธีการแนะนำเกี่ยวกับวิธีการป้องกันโรค วิธีการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ไม่ว่าจะเป็นวิธีการกินร้อนช้อนกลางล้างมือห่างกันคนละ2 เมตร หรืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีการเป็นมาตรการป้องกัน ถ้าหากพวกเราไม่ให้ความร่วมมือ พวกเราไม่ปฏิบัติ พวกเราก็อาจจะกลายเป็นบุคคลได้รับโรคร้าย กลายเป็นบุคคลที่ต้องประสบปัญหาในวิกฤตการณ์ในเรื่องของเป็นผู้ติดเชื้อของไวรัสโควิด-19 ได้ ถ้าหากญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดอย่างเคารพกฎกติกาเคารพระเบียบ เขาเรียกได้ว่าเป็นบุคคลผู้มีระเบียบวินัยในการปฏิบัติตน ก็จะสามารถก้าวข้ามวิกฤตการณ์ตัวนี้ไปได้ อาตมาภาพเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเป็นคนที่เคารพในเรื่องของกฎระเบียบ เป็นคนชอบในเรื่องของความมีระเบียบวินัย และก็เป็นสิ่งสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศได้แสดงให้นานาประเทศเขาได้เห็นนั่นก็คือความสมัครสมานสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แต่นี้พวกเราเหล่าท่านทั้งหลายจะต้องมาร่วมกันแสดงออก ถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียว คือการปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเคารพกฎระเบียบวินัย ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ที่เขาได้เข้าไปจัดการไปบริหารจัดการในเรื่องของการยับยั้ง เพื่อที่จะไม่ให้มีการแพร่กระจายไม่มีการแพร่เชื้อระบาดในตัวนี้ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยเป็นการสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในชีวิตและจิตใจของพี่น้องประชาชนชาวไทย อาตมาภาพขอเป็นกำลังใจให้ศรัทธาสาธุชนพี่น้องพุทธบริษัทชาวไทยทุกท่านทุกคน สามารถใช้ชีวิตในห้วงวิกฤตการณ์เช่นนี้ไปได้ด้วยความผาสุกไร้ความกังวล ไร้ความวิตกกังวล โดยใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท รู้เท่าทันสภาวะของความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน นั่นก็คือพวกเราก็จะสามารถก้าวข้ามวิกฤตการณ์ตัวนี้ไปได้ ขอส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกๆท่าน ส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน เราจะก้าวข้ามวิกฤตการณ์ตัวนี้ไปได้ ประเทศไทยจะชนะโรคโควิด-19 ประเทศไทยจะต้องปราศจากโรคโควิด-19 ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดังนั้นท้ายที่สุดอาตมาภาพก็ขออ้างเอาถึงอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลาย จงได้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยนำมาปกป้องคุ้มครอง อภิบาลประทานพรให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคอันตรายทั้งหลาย จะได้บังเกิดมีในชีวิตจิตใจของพวกเราชาวไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขออนุโมทนาเจริญพร